ไม่มีอะไรมา อยู่ที่สวนกับผัวสำหรับคนที่ถามว่า ผัวมึงไปไหนแล้วกันแล้วหรือยังหรือยังอ๋อ definite already ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน <laughs> แล้วก็จะมีใครบางคน โอเค ที่สวนเรามาเจอต้องอี cat อี cat มีสองตัว โอเค ถูกก็ two cat อันนี้ one cat I don't know what this cat ปะ this cat ใช่อี cat ไหม ไม่รู้ว่าเป็นอีก๊อปปี้ <laughs> เราก็ I call ว่าอีก๊อปปี้เป็น the first cat or second cat I call โอเคอ่าฮะนี่ก็คือเรียกอีผัวจะถ่ายรูป cat ก็ play with cat ตรงนี้แหละแล้วเราอี cat ไปแล้ว ไปแล้ว โอ๊ย ไปแล้วอ่ะทุกคนนี่ก็คือวันว่างของคนสวย นี่แล้วฉันก็ดื่มน้ำองุ่นโอเค อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะให้ดูอี cat นูนอยู่ตรงนู้นอีกแล้วปึ้งมันก็มาเล่นตรงนี้ เดี๋ยวก็ไป go ไป jump แล้วก็ come ก็ jump come แล้วก็ play with cat ตรงนี้แหละที่นี่แหละ มันกินอันนั้นลูกชิ้นไปแล้ว โอเคกับกูนี่แหละ ซื้อมาฉันซื้อกากหมู ฉันก็กินกากหมู ตลกแล้วอีแมวมันกินลูกชิ้นตลก เออให้มันกิน เนี่ย มาทุกวัน โอเค ตอนนี้มาสองตัวแล้วมึง เออ ก็อยู่นี่แหละ ประมาณนี้ นี่มันก็เล่นของมันอย่างนี้แหละ แล้วก็มา แล้วก็มีอี fox โอ้ยตะกี้อี fox almost อันนั้นเธออี cat แบบนี้ ทีนี้อีผัวส่องไฟไปอี มันเป็น baby fox โอเค แล้วทีนี้อีผัวส่องไฟไปใช่ไหมมันก็ มันแตกเลย มันแตกกระจาย ไม่ใช่แตกกระจาย มันจากที่มันจะสู้กับอีเหมียวอ่ะ อีแมวอ่ะ มันก็แบบวิ่งหนีไปเลย โอเค เออ ประมาณนี้โอ้ยจะไปแล้วเหรอ โอ้ยก็จะไปแล้วทุกคนนี่ นี่บรรยากาศค่ำคืน ไม่ เนี่ย ตามจริงไม่น่าเอา ไม่ this one not good view เนอะเนาะ because this look เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ก็คือไม่อยากให้เห็นที่แบบว่าจะ take photo แบบ nice view ก็แบบอ่ะต้อง see the bin กูแบบแม่เนาะ <laughs> มันใช่ไหมอะแก กูต้องทำเป็นแบบโยคะอะไร โยเลอะไรเลย กูขำไม่ให้แบบเห็นถังขยะเนาะ มันก็ไม่ดีปอีผัวเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวก่อน เราก็จะกลับบ้านแล้วทุกคนโน่นบ้านก็อยู่ด้านโน้น แล้วก็นี่แหละก็คือวันว่างของเรา ก็คือ หลังจากเลิกงานของอีผัวก็มานั่งกินอะไรกันตรงนี้ละ แล้วก็เราจะกลับบ้านแล้วแค่นี้ก่อนสวัสดี